สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม MR.AOKGAMER TV นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ไม่ได้เล่นอะไรมากมาย ก็จะมารีวิว seed เออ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 วัดป่านั่นเองนะครับ พิมพ์ตามเลย สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง สี่แปดเจ็ด สี่แปดเจ็ด ไม่บอกนะครับว่าผมจำได้ที่ไหนครับ ผมจดไว้ ฮะ นี่ครับเข้ามา ปึ๊ด นี่ครับ นี่ครับ เดินตรงไปเลย ตรงไป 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 นี่ครับ วัดป่า ก็รูปร่างจะเป็นอย่างนี้นะครับ วัดป่า ใน minecraft pe นะ เมื่อในคอมเลยเหรอวะ จะมาสำรวจกันเลยเฮือ เฮือเฮือสำรวจกันแป๊บ ตุ้ย นี่คือสวิตช์อะไรเนี่ยเราจะมาสับสวิตช์กัน ผมก็รู้วิธีสับนะครับ ไปดูเขามา เย้มีกับดักมันแดกหรอกชึบพวกกูเคยเล่นในคอมมาก่อนนะจ๊ะ เจ็บไม่แดกหรอกคือตัดทิ้งซะ อืออืออือขุดขุด อย่ากูไม่แดกหรอก โอ้โหกับดักอีกแล้วจ๊ะ โอ้โห เสียงใครมาเนี่ยเจอแต่ของอย่างนี้โอ้โหตายแป๊บ ไม่ใช่แล้ว มีแต่ของอย่างนี้เลย มาสับสวิตช์กันชึบ ตับปืน ชึบ ไม่เห็นเจอฝูงอะไรเลย ไม่สบาย ไงดี โอ้โห สับอันสุดท้ายแล้วสับตรงนี้หรือเปล่า เออไม่ใช่ สับอันนี้หรือเปล่า สับอันสุดท้ายแล้วสับอันนี้ อุ้ย สับอันสุดท้ายแล้วสับอันนี้ อ้าว เอาเป็นว่ากูงง รอไปสามนาทีแล้วคลิป คลิปกู ขุด แม่งเลย คนไกล คนไกลหำเลยเนี่ย คือเออ ง่ายๆเนี่ยนะ อย่างเงี้ยนะ เงี้ยนะ แล้วกูก็งงเลย กูสาลุ้นตั้งนานแม่งเอ้ย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกูรำคาญละ หัวร้อน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย